โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะ โอ้โห ดูแอนิเมชันกราฟิกซะก่อน map นี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่า map นี้เป็นแนวยังไง นี่คะนี่เลยคุณผู้ชมเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของทางเกม Roblox นะคะ กันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า unEqual นะคะ
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะไอ้ไอ้
ซึ่งเป็น map ที่ใครหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักไม่รู้จักว่าเออทุกคนจะรู้จักอนิเมะเรื่องนี้ไหมเป็นแนวโรงเรียนนะคะ ซึ่งแฟนเนี่ยเคยดูเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ชอบมากๆด้วยเนาะเป็น map ที่เกี่ยวกับพลังในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นพวกเลเวลคะแนนพลังของแต่ละคนเนาะในเรื่องก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เป็น map ที่เพิ่งปล่อย release ออกมาเพิ่งให้เล่นได้ เมื่อปีนี้เท่านั้นเองนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน แปด ปีนี้เท่านั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะลองพาทุกคนนะคะมาลองเล่นกันดูนะอย่างที่ทุกคนได้ดูไปเบื้องต้นเนี่ยบอกเลยนะว่าอลังการมากๆนะคะ แค่เข้ามาครั้งแรกก็รู้สึกน่าสนใจกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นกันดูนะคะ ว่าวิธีการเล่นเจ้าตัว map นี้มันจะเป็นยังไงกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันเนาะก็ช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะส่วนสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาจอย Discord เนี่ยทุกคนก็สามารถกดลิงก์ Discord ที่ทิ้งเอาไว้ที่ใต้ description กับแปะไว้ที่ชุมชน YouTube ได้เลยนะคะสามารถกดลิงก์เข้ามาจอยกันได้เลย แล้วก็ขออภัยในเรื่องของเสียงของเราในช่วงนี้ด้วยมันยังไม่หายดีนะคะ ก็อาจจะแบบว่าฟังแล้วขัดใจใครบางคนก็ขออภัยทุกคนด้วย แล้วก็เรื่องเสียงแทรกเข้ามาในคลิปเนี่ยมีนะคะ ก็ขออภัยทุกคนมาณตรงนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนมาแต่งตัว customize character ตัวละครของเรากันก่อนเลยละกันนะคะอ่ะอย่างแรกเลยอาจจะมีให้เลือกเป็นเพศชายเพศหญิงอะไรอย่างนี้ มีทรงผมให้เลือกถึง สิบสาม แบบกันเลยทีเดียวนะคะเว้ยน่าสนใจมีทรงผมหน้ามาไหมเนี่ย ไหนดูดิอุ้ยทรงผมเมื่อกี้ได้อยู่นะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ โอ้เอาทรงเมื่อกี้ดีกว่า ทรงเมื่อกี้กำลังดีเลยฮะ นี่ทรงนี้มีหน้าตาให้เปลี่ยนด้วยนะคุณผู้ชม นี่โอ้โห หน้าตาตาม Roblox เลยนะคะ เออ หน้าตาไหนดี มีถึงยี่สิบหน้าตาเลย อุ้ย อันนี้ไม่มีหน้า อุ้ย ตาเหลือง ตา อืม เอา เอาหน้านี้ละกันนะคะ aura color สามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าจะเอาสี color สีไหน อ่ะ choose color สีแดง อื้อหือโคตรสวย สีผมนะคะ เอาเป็นสีอะไร สีดำนั่นเอง นี่ประมาณนี้ มีเป็นพวกเครื่องประดับตกแต่งด้วยนะคะ ว่าจะเอาอะไรมาประดับตัวนั่นเอง โอ้เฮ้ย มีแต่งตัว อันนี้แต่งตัวละเอียดมากเลยอะ เดี๋ยวนะ โอ้โห แว่น เอ็กซ์ ดี โคตรเบอร์เริ่มเลยนะคะ อันนี้คืออะไรเนี่ย ไหนดูดิ มันสามารถหมุนได้รอบตัวด้วยนะ ดาบอาวุธแมงมุม เห็นแล้วก็ขนลุก มีเนคไทสร้อยคงสร้อยคอนะคะ โอ้ เท่ เท่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม มีจมูกด้วยอะไรอย่างนี้ ชุดยูนิฟอร์มเปลี่ยนได้นะคะ skin color เดี๋ยว แล้วทำไมสีผิวเราเป็นสีเนี้ย เผ่าเราคือ demon นะคะ อืม เป็นเผ่าปีศาจ มีให้เลือกเผ่าด้วยนะ โอ้ มีให้เลือกเผ่า demon นะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โปรดิโปรโปรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์นะคะ human มนุษย์ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สีฟ้าๆมองไม่ค่อยเห็นนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์เนาะ เราสามารถ reroll race ได้ไหม หรือว่าต้องใช้ Robux ใช้ Robux นะคะคุณผู้ชม อันนี้คือเข้ามามันก็เลือกให้เลย โอ้โห จะเปลี่ยนสีผิวได้นะคะ เดี๋ยว เอาสีแดง เออ ยังไงก็แดงก็แดงไปเลยละกัน ชุดยูนิฟอร์มเนี่ยเปลี่ยนได้นะคะ ว่าจะใส่กระโปรง ใส่กางเกง อะไรยังไงได้หมดเลยนะคุณผู้ชม โอ้ยถือว่าแจ่ม เดี๋ยวหากางเกงสักอันหนึ่งมาใส่ดิ มีกางเกงสีดำไหม เดี๋ยวลองหาก่อน โอ้ถือว่าเอาเรื่องนะคะคุณผู้ชมชุดยูนิฟอร์มเนี่ยไม่ได้มีแค่กระโปรงอย่างเดียวนะ ทุกทีเล่นแบบแนวนี้เนี่ยมันจะมีแต่กระโปรงเนาะ อ่ะชุดนี้ละกัน ชุดยูนิฟอร์ม ขอชุดแบบแจ่มๆ ชุดไหนดี ชุดมันดูแบบว่า <laughs> นะคะ โอเค มีชุดไหนอีก ชุดเท่ๆไม่มีเลยเหรอ ชุดนี้ ชุดนี้ อุ้ย ชุด ชุดเมื่อกี้ อุ้ย ชุดนี้ได้อยู่นะ ชุดโบนะคะ อุ้ย กระเป๋า เอ้ย อันนี้เท่ เอาชุดนี้ดีไหมเดี๋ยวดูกัน โอเค เอาชุดเมื่อกี้ดีกว่าค่ะ มีกระเป๋าด้วย เอาเรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดคลิกไปทีละอย่าง มีกระเป๋าให้เราสะพายไหมไหนๆก็มีกระเป๋าแหละ หา accessory กระเป๋าสิ ขาแมงมุมดาบ อ๋อ นี่ไงกระเป๋านะคะคุณผู้ชม โอเค มีกระเป๋าอยู่ อ่ะ confirm เดี๋ยวเราแต่งตัวไปประมาณนี้ดีกว่านะคะคุณผู้ชมถือว่าแต่งตัวได้สุดยอดมากๆ โอ้โห ขนาดแค่แต่งตัวก็ใช้เวลาไปเกือบสามนาทีแล้วนะ โอเคเดี๋ยวแต่งตัวไปประมาณนี้แล้วก็กด confirm ไปเลยละกันเนาะ อ่ะไหนดูซิกด confirm แล้วมันจะพาเราไปไหน เข้ามาตรงหน้าคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำอะไรเนี่ย มันจะพาเราว้าไปไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ unequal นะ เพิ่งเปิดตัวได้เมื่อไม่นานมานี้เอง น่าสนใจมากนะคะ แถมเราเนี่ยยังเป็นเผ่าปีศาจซะด้วยนะคุณผู้ชม โอ้โห อือหือที่เห็นได้ชัดอย่างแรกคือมัน lag นะคะ เดี๋ยว setting music leaderboard เออฮะ มีอะไรเนี่ย user มีพวก rank ด้วยนะคะ มี user rank แล้วก็ tier อ๋อ เดี๋ยวขอปิดไปก่อน เดี๋ยวดูซิเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะคะ นี่ชุดเราโคตรเท่เลยอะดูดิ ชุดขาวดำนะคะ นี่โคตรเท่ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการอธิบายระบบหน้าต่าง จี ยู ไอ กันก่อน เมนู พี วี พี off ไว้อยู่นะคะ โอเค อย่างแรกเลยตรงทางด้านบนซ้ายเนี่ยจะมีค่าเลือด ค่า mana ค่า stamina นะคะ แล้วก็มีเงินให้อยู่ที่งบ ห้าพัน มีเลเวลเนาะ แล้วก็ตรงเมนูเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่ Statistics เนี่ยจะเป็นค่า stat นะคะ จะมีให้อัพค่า Strength Defense Sword Ability นั่นเองนะคะ แล้วก็มีจำนวนเผ่า Reset Stat Point Reroll เผ่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะ โอเคอย่างต่อไปจะเป็นระบบ setting ก็อย่างที่เปิดให้ดูเมื่อกี้จะมีเปลี่ยนเสียงเพลงในเกม leaderboard แล้วก็เปิด พี วี พี อะไรอย่างนี้เนาะ Information อันนี้จะเป็นข้อมูล control ต่างๆนะคะ ก็จะมี control เป็นการวิ่งคูณสอง space bar เป็น double jump นะคะ กด M เป็นเมนู แล้วก็ Q เป็นการ dash Special Move เนี่ยจะมี E Z X V นะคะ ตัว F เป็นการป้องกันนั่นเองบล็อกเนาะ กด right click เป็นการโจมตีหนักนะคะ left click เป็นการโจมตีแบบปกตินั่นเอง โอเค ส่วน Special เนี่ยไอ้เจ้าตัวเผ่าเนี่ยมันจะให้เรานะคะในส่วนของตัว Passive แล้วก็ Boost แบบพิเศษ แล้วก็ Tier เนี่ยจะเป็นตัวความสามารถ tier นะคะ ว่าใครแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้เนาะอืมน่าสนใจนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกโค้ดนะคะ สามารถใส่โค้ดได้ด้วยนะแบบนี้ปาร์ตี้สามารถสร้างปาร์ตี้แล้วก็น่าจะเชิญผู้เล่นเข้ามาในตี้ได้เหมือนกัน ส่วน shop เนี่ยจะมีเป็นขายคูณสอง cash คูณสอง เอ็กซ์ พี donation ให้กับผู้พัฒนาก็ได้นะคะ อะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็ reroll อันนี้เป็นการสุ่มเผ่าเนาะส่วนใหญ่จะเหมือนจะใช้อะไรเนี่ย instant roll เป็นการสุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ standard roll ใช้ ห้าพัน for standard ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ legendary สามสิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ legendary นะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์คืออะไรแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น uncommon สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็น common นะคะ ซึ่งไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรนะเป็นสุ่มพลังเหรอไหนดูดิ อ๋อ เป็นสุ่มพลังจริงๆด้วยใช้เงินอยู่ที่ ห้าพัน นะคะ นั่นมาเป็นพลังอะไรเนี่ย กรา Explosion Magic สี่จุดหกอุ้ย accept ไปก่อน โอเค สามารถใช้ Robux สุ่มได้นะคะ หรือว่าโอกาสได้ Legendary เนี่ย roll ในหกร้อยเก้าสิบเก้า Robux หรือว่าใช้เงินในเกม ห้าพัน เนี่ย ในการสุ่มตรงนี้ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม เอ้ย เป็นที่สุ่มพลังนะคะ โอเค อ่ะ ไหนลองดูดิ มีอะไรมั่งเออสำรวจก่อนอุ๊ยมันมีเป็นเครื่องหมายอย่างนี้ด้วยอะมันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดีกว่า Click me to reroll ability กดคุยกับคนนี้เป็นที่สุ่ม อ๋อ โอเค เออ แล้วเราจะออกยังไงอะเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เอออันนี้เป็น Cafe Owner Quest Quest Giver นะคะ ให้ Quest มา The Cafe นะคะ เจ้าของคาเฟ่เนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะคะ โดยการทำความสะอาดกำจัดพวก bandit ที่อยู่ข้างนอกร้านของเขานะคะ ซึ่งเขาจะให้รางวัล สองร้อยห้าสิบ cash หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี แล้วก็บวกหนึ่ง reputation นั่นเอง โอเค งั้นกดรับไปเลยละกันศูนย์ทับสี่ bandit พวก bandit คือพวกนี้นะคะไหนดูดิ มี skill explosion magic นี่คือ skill ที่เราได้มานะคะ โอ้แล้วก็ในการใช้พลังเนี่ยมันต้องมีค่า magic ตามมาด้วยนะ อย่างเช่นตัว skill Z X V เนี่ยจะมีเลเวลยี่สิบเลเวลเจ็ดสิบห้าที่เขาต้องการค่า magic อะไรอย่างนี้ ส่วน skill V เนี่ยยังไม่มานะคะ ส่วน skill นี้ก็เหมือนกันเป็นโจมตีแบบปกตินะคะ แต่ว่าสามารถใช้งานได้ก็ต่อเมื่อต้องมีค่าตามที่เขากำหนดเอาไว้นั่นเองอ๋อโอเคน่าสนใจงั้นก็นี่ไงประเดิม skill เวทอุ๊ยต่อยไม่ได้ นี่ไงต่อยปกตินะคะคุณผู้ชมต่อยปกติต่อยปกติเรียบร้อย
Meanwhile.
นี่ไง เออ สวยฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เอา quest ไปส่งให้กับ เอ็น พี ซี ที่เรารับมาเบื้องต้นตอนแรกนั่นเอง กดตรงนี้ โอเค เราก็จะได้เงินมา อ๋อ วิธีการฟาร์มของเขาก็จะเป็นแนวอย่างนี้เนาะ โอเค ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะคะ อันนี้เป็นที่ teleport ไปยังที่แต่งตัว customize ตัวละครนั่นเอง โอเค ส่วนตรงนี้คือใครเอ่ย Trade Dealer coming Saturday มาวันเสาร์นะคะ ตรงนี้ยังไม่เปิดดีเนาะ โอเคงั้นก็ไม่เป็นไร ตอนนี้มีเงินอยู่ สองร้อยห้าสิบ งั้นเอาไปทำอะไรดี ไม่มั่นใจนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสำรวจก่อน ตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้เป็น The Assistant for Noob สำหรับคนที่กาก Hello สวัสดี นี่คือ map unequal นะคะ ใน map นี้เนี่ยจะเป็น Base of Unordinary นะคะ โอเค โอเค กดคลิก Tears อ๋อ นี่เป็นระบบการสอนแน่เลย งั้นก็ไม่ต้องดูหรอกฮะ โอเค เป็นที่สอนเนาะ อะไรอย่างนี้ อันนี้เป็น shop ร้านค้านะคะ ไหนดูซิว่าขายอะไรมั่ง ตรงนี้ อ๋อ ขาย game pass นี่เอง มีอะไรให้เราสำรวจอีก มีที่ให้ใส่โค้ด อือฮึแป๊บหนึ่งนะคะ สำรวจก่อน Quest Giver คนที่สองนะคะ ก็จะให้ทำการกำจัดพวก Officer นะคะ ต้องการช่วยเขาหรือเปล่า อ๋อ ไม่ฝั่งดีกับฝั่งไม่ดีแฮะ ถ้าลบด้วยค่า reputation เนี่ย แสดงว่าอาจจะเป็นฝ่ายศัตรูนะคะ ฝ่ายร้ายเนาะ บวกค่า reputation ก็จะเป็นฝ่ายดีอะไรอย่างนี้นี่เอง อืมงั้นก็ไม่รับละกัน เราจะเป็นคนดีสักวันหนึ่งละกันนะคะ โอเค แล้วไอ้เครื่องหมายตกใจนี่มันคืออะไรเนี่ย เราไปดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ มันจะมีเครื่องหมายตกใจแบบเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆดูดิว่ามันคืออะไรนะคะ อันนี้ quest สีแดง ไหนดูดิ กดคุย In my way can you help me กำจัดพวก heroes โอเค ไม่ อันนี้ลบค่า reputation เหมือนกัน อันนี้มีเครื่องหมายตกใจตรงนี้แฮะ มันมีอะไรอะ มันมีอะไรอะคุณผู้ชม มันเหมือนเป็นสนามประลองเลยอะอันนี้ ไม่น่ามีอะไรนะคะตรงนี้ โอเค ไม่มีอะไรจริงด้วย นี่ดูเราซะก่อนค่ะ พอดูตรงแสงแล้วคือแบบมันสวยมากเลยนะ คู่กับกระเป๋าคู่ใจนะคะคุณผู้ชมกระเป๋ามีปีก เอ้ย เท่จัด โอเค มีตรงไหนอีกเอ่ย สำรวจซิ map ก็จะเป็นแนวแบบโรงเรียนสุ่มหาพลังอะไรอย่างนี้นะคะ เออ แล้วก็มีการแจกโค้ดด้วยช่วงประมาณท้ายคลิป เดี๋ยวพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะ เออ ไอ้นี่มันเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองๆเนี่ย อันนี้ไม่มั่นใจนะคะว่ามันคืออะไร แต่พอรู้แล้วมันเป็นเหมือนบอส บอสเหรอ โห มานี่ดิ ก็มานี่ดิ ไอ้บอส แล้วมันทำไมวะ นี่ เดี๋ยวลองใช้ skill E ดู ไม่โดน อุ๊ย โดน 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 โอ้โห โหสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็ก่อนจะจบกันไปเนี่ย เรามีโค้ดมานำเสนอให้เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าเขาบอกเอาไว้ที่หน้าตัวเกมเลยนั่นเองนะคะสำหรับโค้ดก็เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย ให้กดมาที่เมนูแล้วก็โค้ดตรงนี้นะคะ โค้ดแรกจะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า Mana World Release นะคะ กด Enter ไปได้เงินมา หนึ่งหมื่น จุกๆนะคะ โค้ดที่สองกันต่อ โค้ดที่สองอันนี้จะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่าอันนี้เลยค่ะ Tear in It Increase นะคะ เออ ก็กด enter ไป ได้อะไรมาเนี่ย เมื่อกี้เราได้อะไรมา ดูไม่ทัน ดูไม่ทันนะคะ เมื่อกี้ได้อะไรมาก็ไม่ทราบ ต่อไปเป็นโค้ดนี้เลยค่ะ Mana Update ใส่ตามนี้ไปนะคะ Mana Update กด enter ไป ได้ค่าเงินอะไรบวกคูณสองอะไรสักอย่างหนึ่งคือเยอะมากเนาะ ต่อไปโค้ดที่สี่นะคะ จะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่ากรุ๊ปนั่นเอง กด enter ไปนะคะ อ๋อ โค้ดนี้มันต้องใช้ใช้ตอนที่เราเข้ากลุ่มแล้วเนาะ กลุ่มของเขานะคะ โอเค ก็ไปสามารถเข้ากลุ่มได้นะ ต่อไปเป็นโค้ดที่มีชื่อว่า no no mo no โนโมเรอัลฟาใช่ไหมอาผิดขออภัยนะคะ กด enter ไปจะได้เงินมาอีก หมื่น แล้วก็คูณอะไรสักอย่างหนึ่งเยอะมาก ต่อไปเป็นโค้ด free cash นะคะ กดไปก็ตามนี้เลยก็จะได้เงินมาอีก ห้าหมื่น เยอะนะ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะคะ จะเป็นโค้ดที่มีชื่อว่าอันนี้เลย วัน เค Life นะคะ กด enter ไปก็จะได้มาเป็นคูณสองอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ luck boost อะไรอย่างงี้ก็เวลาสุ่มน่าจะโชคดีแน่ๆเลย เอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวลองไปใส่ดูดิ มันจะดวงดีจริงไหมเนี่ย มา เดี๋ยวสุ่มหาพลังก่อน มีเงินเยอะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดิว่าดวงเรามันจะดีหรือเปล่า มาสุ่มแบบ Standard Roll นะคะ พร้อมกับ Luck Boost นั่นเอง ขอพลังแจ่มๆ ขอพลังแจ่มๆ อือฮึ Win Magic สามจุดห้า ไม่เอานะคะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สีแดง Legendary นะคะ สีฟ้าคือ Rare นั่นเองเนาะ ไม่มั่นใจว่าจะได้สีแดงไหมนะ เออ อันนี้เป็น โอ้โห พลังเดิมแค่มันดีขึ้นกว่ามา ดีขึ้นมานิดหน่อยนะ อันนี้ขอเป็นสีฟ้าก็ได้ เดี๋ยวจะหยุดแล้ว สีฟ้า สีฟ้า Explosion Magic สี่จุดห้า กากนะคะ โอเค เดี๋ยวดูอีกสักนิดนึง อีกสักรอบนึง อีกสักรอบนึง มา ขอร้องอย่าเกลือเลย เออ โอ้โห common หนักกว่าเดิม Instant Roll Simply Auto you to roll instantly ไหนดูสิ เออ นี่แหละ มา แต่เราจะเรียนเป็น Gravity Magic หกจุดห้า ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง ไหนดูดิ พลัง Gravity Magic ขอลองดู skill E กันก่อนเลยละกันนะคะ skill E นี่ไง โอ้โห อุ้ยแจม พลังนี้แจมนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้ละกันเนาะ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาลองเล่น เดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ละกันนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม